สวัสดีครับอยู่ผมทูมิดยูนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น ซ่อนแอบนะครับผม อยู่ในบ้านผมนะครับผมบริเวณก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม ก็ โอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละคนนะครับผมว่าชื่ออะไรกันบ้างนะครับผมน้องชื่ออะไรครับ
ชมพู่
ชื่ออะไรครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
ครับ
ตูน
พูดดังๆครับ
คิว
โอเคผมชื่อบอสนะครับผมส่วนตากล้องก็ชื่อภูมิเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเกมที่แล้วนะครับผม แต่วันนี้เราก็จะมาเล่นป้องซุกนะครับผม คือผมหาแล้วให้น้องๆเนี่ยไปซุกอยู่ในแถวบ้านนะครับผมโอเคพร้อมกันแล้วครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเลยไป โอเคนะครับผม ผมจะนับถึง60แล้วกัน1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60โอเค
นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาพวกน้องๆกันเลยนะครับผมว่าเขาอยู่ ที่ไหนกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวไป ผมจะเจอใครกันบ้างนะครับผม ไปดูว่าผมจะเจอใครกันบ้าง แรกผมจะไปหาในบ้านนะครับ ที่แรกเลย น่าจะซุกกันอยู่แถวนี้แหละ ฮันแน่ อยู่ไหนกันวะ ไปดูในตู้ซะหน่อย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหากันว่าน้องเขาอยู่ไหนกันนะครับผม เมื่อกี้นี่ผมได้ยินเสียงอยู่แถวนี้แหละ ตรงไหนกันวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ใส่จะหายากน่าดูเลยนะ หายไปไหนกันวะ เฮ้ยทำไมมันซุกเนียนทวะ ฮันเน่โปคิว <laughs>
เอาผ้าขึ้นให้ด้วย
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นเดี๋ยวผมไปดูในห้องน้ำนะครับผม
หาไม่ได้หาไม่เจอหรอก
ไม่มีครับผมเราจะไปดูข้างนอกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม
ต่อยมัน
ไม่มีคน
ฆ่ามัน แค่แอบเนียนยิ่งนะ
มีใครอยู่ในนี้ครับ โอ้ไม่มีครับผมไม่มีไปผมไปหาข้างนอกดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลา ไป เฮ้ยซุกเนียนกันทำไม โอ้ ซุกเก่งมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้คิวช่วยหานะครับผม
โอ้ใช้เสียงบอก
อยู่ไหนวะ
มาดูกัน ไม่ใช่ไม่ไป
หายไปไหนกันวะ ไม่มีอ่ะทำไมซุกเนี่ยเฮ้ยโป้งลิงอยู่บนต้นไม้ครับเดี๋ยวผม นู่นครับ
นั่นไงลิงตัวที่สองอยู่ข้างใต้
ลิ งภูมิครับผมโป้งลิงภูมิโป้งลิงตูนโป้งลิงผู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันอยู่หน้าทาง ไป โอเคนะผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับผม กับเล่นป้องซุกใน EP นี้ครับ ใครอยากให้มี EP 2 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ให้ถึง10ไลค์ครับผมผมจะทำ EP 2 ให้ ซึ่งตานี้น้องผู้นะครับผมเป็นคนชนะนะครับผม แล้ว ก็เราลงมาก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมว่าช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกเลยครับผมไปอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยไป